ทุกสรรพสิ่งล้วนสอดคล้องและกลมกลืน
ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะอย่า
พายุทมิฬเอ๋ย
มงกุฎนี้มงกุฎดีพอดีเป๊ะ
เหรอ
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
จงใหญ่ขึ้น เอ๊ะ ลุยเลยนะโอลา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 
พอดีเป๊ะ
จ๋า
เฮ้ย บึ้มไปซะเฮ้ย
มงกุฎนี้พอดีเป๊ะ มงกุฎนี้พอดีเป๊ะพอดีเป๊ะ
ไม่ปล่อยไปหรอกนะ
อยากได้อุปกรณ์เจ๋งๆไหมล่ะ
อยาก อย่า
แหวงดาบ ฟาดฟันลม
อย่า
จงดูพลังของดาบปีศาจ
เจอตัวแล้ว
จ๋า
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะขอบอก พังไปซะอย่า
เย้ ได้เลย
ข้า จะลงทันความชั่วร้าย ฟาดฟันลม
ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะอย่า
จงใหญ่ขึ้น
เธอน่ะ หนวกหูชะมัด
จ้า สำเร็จ
เฮ้ย
เจอตัวแล้ว
บึ้มไปซะเฮ้ย
หางไม่ครบ แล้วเหรอเนี่ย พลังเยอะนักเหรอ งั้นก็แบ่งมาให้ฉัน อ่านเป็นหนึ่งเดียว
อยากได้อุปกรณ์เจ๋งๆไหมล่ะ
พายุทมิฬเอ๋ย
อยากได้ยินเสียงแห่งความเจ็บปวดเสียจริง
อยาก อย่า
วิญญาณของเจ้าข้าขอแล้วนะ
จงดูพลังของดาบปีศาจ
จ๋า ตายซะ
เฮ้ย พังไปซะอย่า
ยา
เยอะ
ลุยเลยนะ
อยากได้ยินเสียงแห่งความเจ็บปวดเสียจริง
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
วิญญาณของเจ้าข้าขอแล้วกัน วิญญาณของเจ้าข้าขอแล้วกัน
อย่ามาขวางนะ
เฮ้
ย
อย่า
แหวงดาบ ฟาดฟันลม
วิญญาณของเจ้าข้าขอแล้วกัน
บึ้มไปซะเฮ้ย
ข้า จะลงทันความชั่วร้าย ฟาดฟันลม
เวทมนต์ต้องห้ามน่าสนใจเสมอ
ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะอย่า
ข้าจะฉีกเนื้อเจ้า
ลุยเลยนะโอลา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 
เจ้าฝนไม่ได้เรื่อง
จงใหญ่ขึ้น
เวทมนต์ต้องห้ามน่าสนใจเสมอ เวทมนต์ต้องห้ามน่าสนใจเสมอ
พังไปซะอย่า สวยใช่ไหม
เวทมนต์ต้องห้ามน่าสนใจเสมอใจเสมอ เจ้าฝนไม่ได้เรื่อง
ไม่ปล่อยไปหรอกนะ
ข้า จะลงทันความชั่วร้าย ฟาดฟันลม
อย่า อย่า
จงแข็งไปซะ
อย่า
เฮ้ย
จับได้แล้ว
เฮ้ย
ผมกระหน่ำ
เฮ้ย ลิดัส
ดาบเอ๋ย
ลิดัส จงแข็งไปสัก
ข้า จะลงทันความชั่วร้ายทมิฬเอ๋ย
ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะอย่า
บึ้มไปซะเฮ้ย
ไม่ปล่อยไปหรอกนะ
เยอะฉันจะฆ่าแก
อย่ามาเร่งสิเดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
เยอะเป็นเศษซากไปซะเฮ้ย
ฮะ แหวงดาบฟาดฟันลบ
เป็นเศษซากไปซะ
อย่า อย่า อย่า
ทุกสรรพสิ่งล้วนสอดคล้องและกลมกลืน
อายุทมิฬเอ๋ย
อยากได้ยินเสียงแห่งความเจ็บปวดเสียจริง
พังไปซะอย่า
ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะอย่า
วิญญาณของเจ้าข้าขอแล้วกัน
ไม่ปล่อยไปหรอกนะ
ผมประนำ ดาบเอ๋ย
อยากได้ยินเสียงแห่งความเจ็บปวดเสียจริง
อย่ามาเร่งสิเดี๋ยวก็ระเบิดหรอกเฮ้ย
วิญญาณของเจ้าข้าขอแล้วกัน
อย่ามาขวางนะ
แหวงดาบฟาดฟันลบ
อยากได้ยินเสียงแห่งความเจ็บปวดเสียจริง
แกว่งดาบฟาดฟันลม
อย่า อย่า
เป็นเศษซากไปซะ
อย่า
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
บึ้มไปซะเฮ้ย
ฉันจะฆ่าแก
อย่ามาขวางนะ
เฮ้ย
ฮ่า
จ้า สำเร็จ
พายุทมิฬเอ๋ย
พังไปซะอย่า
ไม่ปล่อยไปหรอกนะ
ข้าเริ่มโมโหแล้ว
แหวงดาบ
วิญญาณของเจ้าข้าขอแล้วกัน
ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะอย่า อย่า
อยากได้ยินเสียงแห่งความเจ็บปวดเสียจริง
อย่า ข้าสวยใช่ไหม
ฉันจะฆ่าแก เป็นเศษซากไปซะ
บึ้มไปซะเฮ้ย
อายุทมินเอ๋ย
อยากได้ยินเสียงแห่งความเจ็บปวดเสียจริง วิญญาณของเจ้าข้าขอแล้วกัน